ดีค่ะ คลิปนี้ครูพรจะพามาปลูก นี่นะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ขึ้นฉ่าย จากลำต้นนะคะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าอ้าวทำไมไม่เพาะเมล็ด ทำไมต้องจากลำต้นนะคะพรจะบอกให้เนาะ คือเราทำมาแล้วเราถึงมาบอกต่อนะอะไรที่ไม่เคยทำครูพรจะไม่บอกต่อนะคะอะไรที่ประสบการณ์ตรงเราจะบอกต่อเลยนะคะก็คืออันเนี้ย ผักสองชนิดเนี้ย คือเขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยลำต้นได้ถูกไหมคะแล้วก็เพาะเมล็ดก็ได้เช่นกันนะคะข้อดีก่อนเนาะก็ดีก็คือ ปลูกง่ายโตไว ปลูกง่ายโตไวเดี๋ยวจะขยายความให้นะ1ปลูกง่ายโตไว2ประหยัดด้วยไม่ต้องซื้อเมล็ดถูกไหม ปลูกวนไปเรื่อยนะคะ3ก็คือ เราเก็บกินได้ตลอดเลย ตัดใบเขาก็แตกยอดของเขาใหม่เรื่อยๆ2ชนิดนี้เหมือนกันเลยคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ อีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเราซื้อมาจากตลาดใช่ไหมพอเราตัด กินใบมันแล้วนะเราก็ทิ้งไปมันก็เป็นขยะถูกไหมคะมันก็เน่ามันก็เสียทำไมเราต้องปล่อยให้เน่าใช่ไหมเราก็เอาไปแช่น้ำสิคะ แช่น้ำนะแช่น้ำยังไง พอดีความไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่แช่น้ำเนาะก็โทษทีเนาะก็ตัดตอนมาตรงนี้แล้วกันนะการแช่น้ำเราก็หาภาชนะอะไรก็ได้นะคะที่มันสามารถน้ำไม่ซึมออกเนาะก็ใส่น้ำไปแค่ท่วมรากแล้วก็ถึงโคนต้นนิดเดียวนะคะนิดเดียวเราก็แช่ไว้อย่างนั้นแต่เราต้องหมั่นดูนะ ต้องหมั่นดูว่าน้ำแห้งหรือยังนะคะสำหรับมือใหม่นะอันนี้บอกมือใหม่เนาะ แล้วก็รอจนกว่าใบใหม่มันงอกออกมานะคะสักใบหนึ่งแล้วก็นำมาปลูกแต่อันนี้ครูพรลืมปลูกทุกคนดูใบมันยาวหมดแล้วเนี่ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำช่วงแรกให้ดูนะคะอันนี้ก็ตัดใบเหลือไว้ยอดแค่ยอดเดียวก็พอนะคะยอดตรงกลางนั่นแหละใบเดียวก็พอ นอกนั้นตัดไปกินหมดเลยไปปรุงอาหารหมดนะเสร็จแล้วเราก็ตัดรากมันด้วยนะตัดรากมันให้เหลือแต่โคนนะเดี๋ยวเอาโชว์หน่อยนะ นี่ต้นเล็กๆนี่นะคะ มีแค่ใบเดียวแต่ยอดหนึ่งกำลังออกมาเห็นไหมเนี่ยยอดเล็กๆกำลังแตกออกมา คือรากเขาจะยาวๆใช่ไหมคะนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นตอมันไหมครูพรก็ตัดออกแล้วมันก็ออกรากใหม่มานิดนึงนะคะแล้วก็แตกยอดใหม่มาจึงนึงเนี่ยแหละนะคะหลังจากนั้นเราก็เอามาลงแปลงได้เลยเนาะ นี่นะคะแต่อันนี้ใบเก่านะใบเก่าเพราะครูพรเหลือไว้จนลืมไปเลยทุกคนลืมไปเลยเอาตายแล้วเดี๋ยวต้องเอามาลงแปลงนี่ลงนะอันนี้ก็เหมือนกันเดะเลยนะคะสองอย่างนี้เขาทำเหมือนกันดังนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายนะ ก็ตัดรากทิ้งไปนะให้เขาเกิดรากใหม่นี่เห็นไหม อันนี้เหลือแต่ตอนะทุกคน ไม่รู้ใครตัดไม่เหลืออะไรไว้เลยนะ เนี่ยเสร็จแล้วมันก็ขึ้นมาเห็นไหมเห็นใบเล็กๆไหมเนี่ยมันก็เกิดมาอย่างเงี้ยมันงอกมาแบบนี้นะคะอันนี้คือผักชีใบเลื่อยเห็นปะ เขาตัดไปหมดเลยไม่เหลือไว้ให้ครูพรเลยเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าอะไรทำไมถึงปลูกเพราะว่า รุ่นเก่าของเราเนาะเนี่ย มันจะสูญพันธุ์แล้วดังนั้นครูพรก็เลยรีบปลูกเพื่อจะเป็นทายาทอสูรนะคะไม่งั้นก็จะไม่มีกินนะคะเผลอไม่ได้เลยนะคะ ครูพรลืมรดน้ำทุกคนไอ้นี้นะต้องรดน้ำ ชุ่มๆตลอดเขาชอบน้ำมากๆเลยนะมากๆเลยอันเนี้ย ชอบนะอันนี้ก็เช่นกันก็ชอบแต่เขาสองอย่างนี้เขาไม่ชอบแดดจัดนะทุกคนเนาะควรบอกเคล็ดลับนิดนึงเนาะเวลาเลือกสถานที่ปลูกควรเป็นสถานที่ที่แดดไม่จัดมากนะคะ นะ แดดรำไรเขาก็อยู่ได้นะคะอันนี้ครูพรเอาไว้ในร่มยังอยู่ได้เลยนะอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวควรจะทำแปลงเดี๋ยวจะบอกต่อนิดนึงนะคะก่อนทำแปลงเนาะก็คือ หลังจากเราปลูกแล้วใช่ไหมคะก็เราก็สังเกตว่าบนแปลงเราเนี่ย มัน ที่เราปลูกเนี่ยมันงอกใบใหม่ออกมาหรือยังถ้างอกแล้วเราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงให้เขาใบเขางามนะคะคือที่บ้านคุณก็ปุ๋ยคอกนี่แหละปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะที่บ้านคุณก็ใช้แบบนี้นะคะสังเกตจากใบงอกใหม่ถ้าบอกให้นับวันบางครั้งบางที นับวันบางทีมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะถูกไหมบอกการสังเกตใบดีกว่าใบใหม่แตกออกมานะหลังจากที่ลงแปลงเราก็บำรุงได้เลยนะคะก็รดน้ำธรรมดานี่แหละ เช้าทุกวันทุกวันอะไรก็ว่าไปวันละครั้งไม่ต้องเช้าก็ได้แล้วแต่ใครสะดวกนะคะแล้วอีกอันหนึ่งจะบอกนะก็คือสมมุติว่าใครที่ปลูกในกระถางใช่ไหมคะบางคนเขาไม่มีพื้นที่ใช่ไหมเพราะอันนี้มันปลูกง่ายมากทุกคนไม่ต้องกลัวตายเลยไม่ต้องกลัวตายเลยนะคะยังไงก็ไม่ตายเชื่อครูพรนะเสร็จแล้วกลับมาที่กระถางนะบางคนปลูกใส่กระถางไม่ได้ลงแปลงแบบนี้นะ ก็ปลูกเสร็จแล้วนะใหม่ๆเลยนะวันแรกเลยเนี่ยอย่าเพิ่งเอาออกแดดเด็ดขาดเลยนะคะรอให้เขาตั้งตัวก่อนนะคะสังเกตได้ง่ายๆเพราะเขาตั้งตรงนะ ใบเขาไม่แบบอ่อนลงมาใช่ไหมคะหรือลำต้นอะไรเงี้ยเราสังเกตได้พอเขาตั้งตัวเสร็จแล้วเราถึงเอาย้ายกระถางไปออกไปวางที่ แดดรำไรนะคะ หลังจากนั้นพอเขางอกใบใหม่ออกมาแล้วเราถึงจะย้ายออกไปตรงที่เราต้องการให้เขาอยู่ นะคะตามนี้เลยนะสเต็ปตามนี้นะโอเคเดี๋ยวควันก็จะทำแปลงแล้วนะ แล้วก็จะปลูกแล้วนะคะ อันนี้ดีมากเลยนะคะทุกคนอ๋อพอลืมเล่าให้ฟังเดี๋ยวนะเล่าอีกอันหนึ่งประสบการณ์ตรงนะเดี๋ยวทุกคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจเนาะ เดี๋ยวนะเหตุผลอีกอันหนึ่งนะจะเล่าให้ฟัง ก่อนหน้าที่เราจะรู้ว่ามันปลูกอย่างนี้ได้ใช่ไหมเราก็ไม่ใช่ มือปลูกเราไม่ใช่ชาวสวนด้วยนะคะเราก็ลองผิดลองถูกมานะเชื่อไหมคุณพรใช้เพาะเมล็ดเชื่อป่ะ เพาะเมล็ดนะโอ้โหทุกคน กว่าจะเป็นต้นแบบเนี้ย นานมาก แล้วลำต้นเขาเล็กกระจิ๋วหลิวนะคะ ยิ่งอันนี้นะลำต้นเขาก็เล็กๆ กว่าจะเลี้ยงต้นกล้ามานะ กว่าจะลงแปลง โอ้โห นานมากทุกคนเนี่ย อันนี้นะคะ จริงๆ ขึ้นฉ่ายก็เช่นกัน ต้นกระจิ๋วหลิวเหมือนเข็มเลย แล้วก็เลี้ยงนานมากต้นกล้ากว่าจะลงแปลงได้นี่โอ้โหนานมากลองแล้วนะคะ ดังนั้นคุณบอลก็ชอบวิธีการนี้แหละ ก็คือนี่แหละ ไปเอาต้นมาจากไหนก็ได้สุดแท้แต่จะเอามาได้นะคุณบอลก็ถอนมาจากต้นตัวเองนี่แหละนะ แล้วก็ ตัดใบเอาไปปรุงอาหาร แล้วก็แช่น้ำไว้อย่างนี้นะ แช่น้ำไว้อย่างนี้ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายโตไวนะคะ คุณสมบัติเลยนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะทำแปลงแล้วก็จะปลูกกันแล้วเด้อทุกคน ทำตามได้นะจริงๆ ทำตามได้เลย ดีมากๆ ดีมากๆ เป็นอะไรที่สุดยอดนะคะ ได้ผลได้ผลนะคะ วิธีนี้ เดี๋ยวขวัญก็จะเอาดินปลูกลงนะคะ แล้วก็ปลูกเลยนะคะ ผสมดินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกกันเลย เรียบร้อยผักชีไปเรื่อย เดี๋ยวปลูก ขึ้นฉ่ายเลยนะคะ เพราะพรนำร่องไว้แล้วนะ มันง่าย ปลูกง่าย จะตัดใบทิ้งไปหมดเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ ตัดให้กุดไปหมดเลยก็ได้ หรือจะเหลือไว้หนึ่งใบก็ได้ จริงๆมันงอกมาจึงเดียวเล็กๆเราก็ควรจะปลูกได้เลยเนาะ แต่นี่มันนานแต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีผลเสียอะไรนะ เขาก็งอกของเขาต่ออย่างนี้แหละนะคะ ไม่เป็นไรยังไงก็ไม่ตายค่ะ เชื่อเหอะ ไม่มีทางตายเลยนะคะ นี่แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็คลุมฟางรดน้ำนะคะ เหมือนเดิม ขั้นตอนเดิมๆนะคะ เรียบร้อย ปลูกเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อรักษาความชื้น แล้วก็ไม่ให้ดินกระเด็นนะคะ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ